This is the voice
นี่
อุ้ย เฮ้ยเหยียบไม่ต้องเหยียบอันนี้
โอเค
ไม่ต้องเหยียบมือจับมือจับ
โอ้แฟนเชียร์เหมือนกัน
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
โอ้ย ไม่เอาไม่เอา
เพื่อนรุนแรง
รายการอะไรอีก
เดี๋ยวจะพักร้องเพลงโฆษณาทุกอย่าง
อุ้ยมึนจริงๆนะ เมื่อกี้ก็มึนๆ
หายยัง
เข้าไปข้างในก็มึน
ดีขึ้นยัง เอาพิมพ์เสน
เออเนี่ยเป็นอะไร
แพ้ยา
เดี๋ยวแม่ไปแลกกับเกลืออีก
ใช้ยาแล้วมันคือมันหายใจคือหัวใจเต้นแรงแต่ตอนตื่นนอนนะคะ
ตื่นเต้นนะสิ
อ่ะ
<laughs>
ตื่นเต้นขึ้นมาเห็นขี้ตาตัวเองเต็มเบ้า
เพราะว่ามันแพ้ยา
ไม่ใช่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 
ดูท่าเลย ไม่แต่เข้าหน้าตึก
เดี๋ยวสอนวิธีการ แก้ปวดหายปวดหัวพิมเสน ถ้าเป็นชอบตอนที่เน้นเมาเนี่ยจะชอบอย่างนี้เนี่ยตรงกระบักสองข้าง แล้วก็สูดเข้าไปอย่างนี้
ตอนเนทเรา
อย่างนี้แล้วก็หายใจเข้าไปแล้วก็
ห้า
หายใจเข้าไปแล้วก็
เปล่า
แมวเลย
ใต้ท้ายทอยด้วย
จริง
เอามาดม
นี่นะแมว
ไม่ใช่
มันน่าเกลียด
แสบเลยทั้งนั้นอ่ะเนี่ยค่ะเราจะช่วย
มาเลย
ให้มันหาย
รูปน่ารักเลย
หายยัง
หายแล้ว
อุ๊ยหายไวแท้
ของเขาดี
หายไวแท้ผ่นนะ พรุ่งนี้บ่าย 3:30ที่สนามไทยดินแดนญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่นดินแดง
ไทยญี่ปุ่นดินแดง ใครดินแดงญี่ปุ่น
ต้องทำไมไม่เคยจำเลยเนี่ย ไม่ใช่ไอ้พึ่งไทยญี่ปุ่นดินแดงเหรอ
ใช่จ้ะ
ไทยดินแดงญี่ปุ่นไทยดินแดง
ไทยญี่ปุ่น
เออไม่โอเคดินแดงไม่ขั้น
ไทยญี่ปุ่นแต่อยู่ที่ดินแดง
เอาประเทศมาก่อน
โอเคประเทศ
เอาประเทศมากับสถานที่
ดินแดงจะไม่ขั้นสถานที่
ไม่ขั้นประเทศ
ไปท่านประเทศ
โอเคไม่ขั้นประเทศ คืออะไรอ่ะเดี๋ยว
จงเรียงประโยคเป็นประโยคที่ถูกต้องกัน
ขอพูด
เหมือนสอบแอดมิชชั่นอ่ะเป็นแบบเรียงประโยคอ่ะ
เหนื่อย ตากล้องเนี่ย ต้องมีมุมเหรอมุมของตากล้องหรือมุมของศิลปิน
จะได้ไม่บังคนอื่นไง
ได้ไปบังคนอื่น
ไม่ได้ถึงขายทำยังไงได้แค่ครึ่งตัว
เออ
เออพี่เจ้ในฟิก
เอาเหรอ
มันเลนฟิก
มันไม่ไง
เอาเหรอ
เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ไกลมาก
อีรถคันใหญ่ก็ไม่มา
งั้นเดี๋ยวนี่ไงพี่เอ็มก็ถ่ายข้างล่าง
เดี๋ยวเอารูปไปต่อกันนะ
เออแล้วต่อกัน
ไปต่อกัน
อยู่นี่ไง
กินผมตัวเองแล้ว อุ้ยท่านี้เห็นเหนียงมาก รู้มุมแล้วจะรู้มุมตัวเองแล้วเงยหน้าอีกก็หน้าเหลี่ยมอ้าวหลายช็อตด้วยซ้ำเมื่อกี้ ไม่เป็นไรหน้าเหลี่ยมยังไง ก็รักเหมือนเก่าแล้วเนาะ
ใช่
ฮะ
ต่อ
มากกว่าเดิมด้วย
หน้าเหลี่ยมยังไงก็รักเหมือนกันเนาะ
ช่วย จะดีเหรอ
สักพักเนทมาแบบไม่มีคอเลย
ฮะ นี่ไง ไม่รักเขาเหรอ
รักดิ ถ้ารักเต้นเสมอเลย
บางทีนั่งอ่านทวิตก็ตลกเลยนะน่ารักดีเหรอ เป็นจริงๆ
เนทเห็นทวิตวันที่เรื่องแท็กอะไรไหมหลังถามดิ
ทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะไปอ้วกเลย
โอ้ เยอะมากเลยวันนั้นน่ะคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เนทจะไม่แท็ก ที่เนทสงสัยว่า
อะไรอ่ะ
เนทสงสัยที่เราคุยกันที่ทวิตแท็กเยอะ
ไม่ใช่ ที่แท็กชื่อกันเยอะมาก
อ๋อ อ๋อ
ๆอันไหนวะ
พี่ปอน
อะไรวะ คณะก็
พอแต่เขาบอกไปค่ะ
โอเคโอเคเต้
โอ๊ยจะไม่ไป
โอ๊ย
ดูดิเขาดูมีอะไรแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ
น่าสงสัยน่าสงสัย บอกน้องไปเถอะ
บอกเลย
พี่หลังก็บอกน้องดิทำไม
อะไรยอ
อ่ะ
อะไรอะคะ
คืออะไรล่ะ
เดี๋ยวพี่งอนอ่ะเนทถามพี่หลังเองละกัน
อะไรอะคะ
ถามไม่หลังไม่หลังบอกดิ
เราไม่สามารถบอกได้จริง พอพี่หลังไหม
มีของเขาจิ้นมีของเขาจิ้นมีของเขาจิ้น
ออกสื่อได้ไหม คู่จิ้น
แข่งกับ BM
ใหม่
จิ้นใหม่
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเราเข้าใจแล้ว
คู่ไหน
พูดนี่ไง
ไม่เอาป้ายไฟเอาพวงมาลัยอย่างเดียว
บ้าบ้าบ้า หนูไม่เกี่ยวนะพี่หลัง
นี่ร่างไม่มาดอน
ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ยังไม่ได้ระบุเลยนะ
จ้าจ้า
นี่ไม่ระบุเลยนะ ละเล่นละเล่นละเล่น
พาพี่หลังเขาเล่นใหม่
ละเล่นละเล่น เข้าใจความรู้สึกของคนจีนแล้วแหละเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจ
เนทรู้สึกยังไงอ่ะ
อ๋อไม่ชัดเลยเว้ย
เออเดี๋ยวจะมีป้ายไฟด้วยนะรู้ป่ะ
อะไรนะ
เนทรู้สึกยังไงอ่ะ
นี่รู้สึกดีใจ มีคนรักเยอะไง
ไปนะไป
บอกก็ไม่ชัดไว้เต
พรุ่งนี้เราดูป้ายไฟ
เขาก็ไม่ชัด
เอาพวงมาลัยอย่างเดียวพอ
เออพวงมาลัย
พรุ่งนี้ป้ายไฟก็มาแล้วใช่ไหมคะ
ไปมา
มาจ้ะ
ทะเลใหญ่มาก
อุ้ย ตื่นเต้นนะ
เนทอย่าลืมรังนกนะ
รังนกเด็กจริง
เซอร์ไพรส์อ่ะ
เนก็รอดู เนตตกใจตั้งแต่อยู่นั้นแล้ว
อะไร
บนน่ะ
ไม่ใช่มันมีเด็กนะ
จริงไหม
เดี๋ยวจะถือป้ายกลับ
อ้าวอ้าว แล้วแล้วแล้ว แล้ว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  เอ๊ะยังไง
เนเต้นต้องมีท่าตีลังกาด้วยอ่ะเพราะจะได้เห็นป้ายไฟตัวเอง
เอาเลย อ่ะ ออกแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับเจอกันพรุ่งนี้กี่โมงบ่าย 3ใช่ไหม
พรุ่งนี้บ่าย 3พี่ๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะถ้างั้นเราก็กลับกันเถอะ กลับบ้านพักผ่อน
อันนี้ไม่ได้สนใจเด็กใช่ไหมจะไปส่งน้ำเอง
โอเค
เฮ้ยน้ำไปก่อนนะเนทเดี๋ยวไปส่งน้ำก่อนน้ำไปแล้วนะ
ดูทำไม ฮัลโหล